เข้าครัวกับปู้มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำอาหารชั้นสูงกินกันนะคะ ก็คือเมนูอ่อมไข่มดแดง อ่อมไข่ใส่ไข่มดแดง แล้วก็มีเมนูพิเศษก็คือคั่วแมงจีซอนด้วยนะคะ ก็เริ่มต้นจากไปตลาดค่ะ เมื่อเช้าปู้ไปตลาดตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ ได้ไข่มดแดงกับแมงจีซอนมา เดี๋ยวมานึ่งข้าวเหนียวกันก่อนค่ะ พอนึ่งข้าวเหนียวทิ้งไว้นะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของเอามาคั่วค่ะ คั่วแมงจีซอน แมงจีซอนหรือทางภาคกลางเรียกว่าแมลงกระชอนนะคะ ปู้ซื้อมาได้ในราคา ยี่สิบบาทนี่เขาคั่วมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มาคั่วซ้ำเพื่อให้มันร้อนอีกทีหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ เขาคั่วนะคะ เขาคั่วใส่ตะไคร้มาแล้วนะคะ หอมๆเลยค่ะ พอเราคั่วซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พักในส่วนนี้เอาไว้ก่อน ตอนที่พักเอาไว้นี่อดไม่ได้ที่จะชิมค่ะ เพื่อนๆใครเคยกินแมงจีซอนหรือว่าแมงกระชอนนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วย ปู้ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะคะ ก็เมื่อเช้าไปถามแม่ค้าว่าแมลงอันนี้เรียกว่าอะไร เขาบอกว่าแมลงแมงจีซอนค่ะ เคยกินแต่จิ้งหรีดนะคะ จักจั่นจิ้งหรีดอันนี้รู้จักแต่แมงจีซอนนี่ไม่ไม่แน่ใจว่าเคยกินหรือเปล่า เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องในการทำอ่อมไข่กันค่ะ ก็จะใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงหอมกระเทียมนะคะ เราก็จะตำหรือว่าโขลก อันนี้ปูเพิ่มสีสันนะคะ ด้วยพริกแดงจินดาไปอีก สองสาม เม็ดค่ะ ตำหรือว่าโขลกรวมกันนะคะ เอาให้ละเอียดพอประมาณนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ ตำเสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักเอาไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ เครื่องแกงที่เราจะแกงจะอ่อมนะคะ นี่ค่ะ ไข่ไก่ใช้สามฟองนะคะ ไข่มดแดงได้มาในราคากิโล กิโลกรัมละหกร้อยบาทเลยค่ะ ราคายังแพงยังแรงอยู่นะคะ ก็กินแค่พอหายอยากค่ะ ใบมะกรูด ใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอม นำกระทะตั้งไฟวันนี้จะใช้เตา เตาไฟฟ้าในการทำนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็นำเครื่องลงไปผัดให้เข้ากัน จะผัดเครื่องนี้ให้หอมเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป ใช้ตะหลิวเกลี่ยๆไข่ไก่นะคะ ให้มันเซ็ตเซ็ตตัวหน่อย พอไข่ไก่ของเราเซ็ตตัวแล้วค่ะ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ กะกะเอาอย่าให้น้ำเยอะจนเกินไปนะคะ เราต้องการน้ำขลุกขลิกเท่านั้นพอค่ะ แล้วก็เริ่มปรุงรสค่ะ ด้วยผงปรุงรส นัวไม่พอเด้อ ทีนี้ก็จะใส่ผงนัวลงไปด้วยค่ะ ใครไม่กินผงเอลซ่าอันนี้ก็ไม่ต้องใส่เด้อ ใส่มาก ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ พี่ไม้ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ปรุงรสชาติ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ เอาแค่ความนัว เอาตามความนัวที่เราชอบได้เลย จากนั้นก็ใส่ไข่มดแดงลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เราจะต้องการน้ำขลุกขลิก หรือว่าอีสานเรียกว่าน้ำอุจุพอนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ต้นหอม แล้วก็ใบอีตู่หรือว่าใบแมงลักค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ พอผักสลดก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ไข่มดแดงนี่สุกง่ายนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ เนี่ยพอได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลย เตรียมจัดใส่จานค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆก็พร้อมแล้วนะคะ แมงจีซอนก็พร้อมแล้ว อ่อมไข่ใส่ไข่มดแดงนี่ก็พร้อมแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเรียกยังไงนะ ปู้ก็เรียกไม่ถูกค่ะ นานๆนานๆถึงจะได้ทำเมนูนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่าคลิปต่อไปจะทำเมนูอะไร ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ